ไอ้นี่เป่านี่ของใครนะ โอเค เจอแต่รู้กัน
เอายาวาง
อ๋อเขา เจอจริงคนละที่ครับ
มันเจอคนละที่
พี่ไม่ได้ถ่ายภาพเนาะถ่ายภาพไม่ดีเฉย
ที่รัก บอกโอ้ย ตอนนี้กำลังเหลือของกลาง ส่วนหนึ่งที่ยังไม่รับ
อ๋อ
เนื้อนี่เดี๋ยวบด มันบดไปแล้วแต่อยู่ในนี้หนม
ประกบเป็นอะไรของ
แล้วเดี๋ยวรถตำรวจเราก็กลับ ทรัพย์สินเก็บเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเพราะจะไม่กลับมาแล้วนะ
มีมากับแฟนไหม มาคนเดียว แต่เรามี ข้างไหนกัน
เข้ามาแล้วก็วิ่งไปนี่ไหม
จอดรถตรงนี้เขาก็รู้แล้วนะ เดี๋ยวพี่ก่อน แล้วก็บอกให้ร้อยเวรโทรมา ครับจากการสั่งการของ ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.ครับ ซึ่งมารักษาการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พลตำรวจโทรอยอิงคพโรจน์นะครับ และ ท่าน พลตำรวจโททิติแสงสว่างนะครับผู้บัญชาการนะครับซึ่งมารักษาราชการ ในตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะครับได้สั่งกำชับนะครับกวดขันนะครับให้ ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับในตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีเนี่ยออกตรวจตานะครับ ในเรื่องของมาตรการต่างๆมาตรการการควบคุมโรคติดต่อนะครับ ในเรื่องของยาเสพติดอาชญากรรมทั้งหลายนะครับ ครับจากการที่เรา ออกตรวจพื้นที่กันนะครับเราได้รับแจ้งจากคนเมืองดีครับว่ามี รถจอดอยู่เป็นจำนวนมากคาดว่ามีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมนะครับจัดงานปาร์ตี้นะครับที่พูลวิลล่า ครับจึง กำลังของ เจ้าที่ตำรวจสายงานป้องกันปราบปรามนะครับ ของสภ.บางละมุงก็ได้เข้ามาตรวจสอบนะครับ มาตรวจสอบแล้วก็พบ ชายหญิงวัยรุ่นนะครับเป็นหญิง10คนผู้ชาย8คน นะครับมั่วสุมจัดงานเกิดอ้างว่าจัดงานวันเกิดนะครับที่พูลวิลล่าตรวจสอบพบนะครับก็มีพบยาเคนะครับยาเคประมาณ10ถุงเบื้องต้นนะครับแล้วก็ยาอีอีก3ถุงนะครับ ยาอีก3ถุงแล้วก็มีน้ำกระท่อมนะฮะ น้ำกระท่อมซึ่งยังผิดอยู่นะครับต้องหลัง24ไปแล้วนะฮะทีนี้ยังผิดอยู่ น้ำกระท่อมอีกส่วนหนึ่งซึ่ง มาจัดปาร์ตี้มั่วสุมนะครับซึ่งจังหวัดชลบุรีเราเป็นพื้นที่ควบคุมนะครับเข้มสีแดงอยู่แล้วนะครับแล้วมาจัดการปาร์ตี้ยาเสพติดนะครับซึ่งยิ่งผิดกฎหมายใหญ่ อย่างมากนะครับก็ มาตรวจพบนะครับก็เดี๋ยวก็จะ นำตัวไปดำเนินคดีครับที่สภ.บางละมุง.